ทำไมเขาทำมันลื่นด้วย
มันก็จะเอียวทาง
ถ้าไม่มีน้ำไม่ได้
เก่ง
ไม่มีน้ำไม่เก่ง
เนี่ยบอกเขาเข้ามาเยอะใจไหม
อ๋อ
ท่านี้แหละที่ท่านี้แหละที่เขาออกเฟซอะตีลังกา
ยอดเลยพี่ ใจพี่ได้เลย
มันลง
ใจพี่ได้เลย
ได้ดูไหมได้ดูไหมตอนที่มันตีลังกา
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละเออตีลังกาตายคนหนึ่งอะเออแล้วบาดเจ็บ
เหรอ มาเลย
มันลงแรงนี่
เขาลงเนี่ยเขาลงเนี่ย
นี่ก็เชียร์ทำงานแล้ว
มันลงแรงวีโก้
ใช่พันคอแต่สะพาน
เราไม่เคยไปเลยนะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยว ไม่ยาก
ไม่เดี๋ยวมีตังค์ก่อนจะ
ไปเลย ไปเลย
ซื้อฟอร์จูเนอร์มาเที่ยว
เราถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ไปบ้าน พาไปเที่ยวไม่มีปัญหา
แต่ว่า หน้าหนักแล้วมั้งเนี่ย สลบก่อนแล้วกู
เมียบังคับนะเนี่ยเมียบังคับมา
โดนมือแล้วเปิด ไม่รู้
ลงมาหนาขาจะสั่นเลย
ไอ้วันมันไม่เคยกลับประเทศไอ้วันไม่เคยกลับประเทศลาวสักที
เนี่ย เดินขึ้นแล้วก็เดินลงเดินขึ้นแล้วก็เดินลงสองลบ
ไม่เคยแล้ว
ไอ้วันมันมาอยู่ประเทศนี้มันไม่กลับประเทศลาว
สองอะไรนะ คืออะไรวะ
เที่ยวไง
สองรอบ ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
สองรอบเออ
ไม่เข้าใจบ้านพี่หรอก
เราไม่เข้าใจก็ใช่ไงก็เลยไม่เข้าใจก็เลยถามไง
อ้าวนั่นแหละ พ่อพี่คุย พี่ไง
เออสองรอบ
อ่า
เออ
ไม่ใช่รอบนะลบ สองหอบสองหอบ
สองลบ สองห้อง
หนึ่ง
ถ้าสองห้องอย่างเงี้ยเออเขาเข้าใจอยู่เออสองลบอะไรวะ
เออเข้าใจหน่อย ลบกันได้
ก็
ตัดไปกระเป๋า ไปเจอกระเป๋าเลย
นี่ไปเจิมกระเป๋าเหมือนกัน
ใช่
เออไปเจิมกระเป๋ามาแล้วเจิมกระเป๋าเจิมโทรศัพท์อีพวกนี้เขาเดินไปรอยพุทธบาทหมดเลย
กระเป๋า อ้าว เอาไปเจิมทำไมไม่ขึ้นอีกนิดเดียวเองนั่นน่ะ
ไม่ขึ้นแล้วอยู่ตรงนั้นก็หันไปรอตรงนั้นเสร็จป้ายก็ออกเดินกลับ
อีกนิดเดียวเองเนาะ ที่เจิมมาที่กระเป๋า ไม่มีทีเดียวที่ไอ้สายยาวๆใช่ไหม
เออ ทีเดียวนั่นแหละเออนั่นแหละ
เดียวแหละ
ทีเดียวนั่นแหละ
โอ้ยหนูมาเจอทุกปีแล้วพอแล้ว เดี๋ยวปีหน้าค่อยเจอ
ไม่ ปีนี้ถ้าผมขอได้ปีหน้าจะมาใหม่พี่
เออเราได้สมใจแล้วก็มาใหม่
มันได้แล้วไงแล้วก็ต้องมาให้ได้นะ
ใจพี่ได้จริงๆ
ถ้าไม่ได้ไม่ต้องมาละ
ไม่ใจคนขับเนี่ยได้จริงๆ
<laughs>
ขอเข้าทุกวันเนาะ
เขา
โอ้ย
เซียนกางเกงผม
เชียร์หน่อยเนาะ
พี่
ก็ขาดอยู่ดึงออกไปพี่ไม่มีกางเกงกลับบ้านแล้วเนี่ย
ขอรางวัลที่หนึ่งมา3 ปียังไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ปีนี้ปีที่3ยังไม่ได้เลย
ขอแล้ววันนี้สองไม่ได้
เอาลงเป็นเนี่ยนะ
นี่แต่
ไม่เอาเยอะหรอก
ได้แต่หวยใต้ดิน
เอาโค้งเป็นเนาะ
ได้แต่หวยใต้ดิน ได้หวยใต้ดินทุกปีปี
โค้ง
มาถ้าถูกว่า
ละ8 งวด 10 งวด
ชื่อเลยอ่ะ
สองสามแสนบอกพี่ส้มเลยต้องขายของมานี่เลยถ้าถูกอ่ะ
บ้าถูกที่เป็นแสน2 แสน ที่พันคูณพันคนถูก
เออ
ผมนี่น่าจะถูกโคตรนี้30 ล้าน
แน่นอน งวด ตัวที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างเลยแสนน้อยอ่ะ
ให้ละ2 แสน
ได้แต่ของเอาไปไลฟ์พวกนี้ไหน
ได้ทั้งนั้น
งวดที่แล้วป้าฝันได้100,000เขาอั้นมันอย่างนั้นนะโหยเต็มเต็มแล้ว
นี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ได้ที่ไหนอ่ะ ลอตเตอรี่อยู่ข้างบนก็ไม่ได้แล้ว
หลายวัน
ถูกตอนนั้น
เนื้อคู่ตลอดมึงไปไหนก็มีแต่เนื้อคู่มึงอ่ะ
ปีนี้ชันกว่าเดิมว่ะ
เออ
ปีนี้เดินโคตรสไตล์ไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไรเลย
หนูหอบเลย
อันนี้คืออะไรฝนตกเหรอไม่ใช่กินน้ำ
ไม่เขาฉีดน้ำ
อากาศ
เรากลัวมันลื่น
ทำไมหูอื้อหูอื้อเออเป็นเรื่องปกติขึ้นเขาลงเขา
นี่ไง เกงแขนขา
เนี่ย เบียร์
โอ้ยใกล้บ้านเต๋อ
เป็นมันต้องสกีอะ
ชอบรัก น่าจูนที่หาย
ไม่เลย
พระอาจารย์ขาวเขาชอบหน้าจูน
เข้าใจปะ เข้าใจคำว่าจูนไหม ผู้สาววัยรุ่นเข้าใจปะ ผู้สาววัยรุ่นอ่ะเข้าใจปะสาววัยรุ่นจูนอ่ะ
มีเน็ตมา
หน้า น่ารัก
อันนั้นมันยิงช้าง
อันนั้นคือตัวเอง เออกูยังไม่หายเลย ถึงอยู่แล้ว คิมิโนโตะแปลว่าอะไรเจนคิมิโนโตะใช่ตัวเองนะ
ขี่แล้วก็ตก
หนักกว่าไอ้นี่อีกหนักกว่าอะไรวะ
หนักจากหนักกว่าไอ้วันนี่
อันยองอีกเออหนักกว่าอันยองอีก
อันยองอันยอง
ยืนมึนนะอันยองเลยอ่ะพี่วันอ่ะ ไปปิดเลย สวัสดีไง
ร้านหมดแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน
คิมิโนโตะป่ะน่ารักไง
กลับไป ไปเลย
เออ
ถ้าสีมันลื่นนะ
ข้าวเนี่ย
อ้าวพี่แก่กว่าพวกแกเนี่ยทำไมพี่หนุ่มวะ อะไรบ้าง
สีมัน
อะไรนะไม่ได้ยินมึงพูดเลยพูดดังๆ อ๋อ มาบอกพี่เก่ง ไม่กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืน อยู่ได้ไง
ดูดิใบไม้ยังเหลืองเลยอ่ะ
มาอีสัน
เอาเป็นฝุ่นเนาะมันเป็นบ้าน
เราอ่ะ
ผมมานี่เองมาก่อน
เบื่อที่เรา เรา
บ้าน
เฮ้ยคอยเตรียมกล้องถ่ายรูปตรงเขื่อนสวยมาก ต้องไม่สวยอ่ะ
อะไรแบตหมดแล้วเนี่ยไปถ่ายรูปดีนะได้รูปข้างบนอ่ะ
ต้อง บอกเลยสวยมากตรงเขื่อนอ่ะ
ข้างบนยิ่งสวยพี่ไปถ่ายมีจุด
โอ้โหมีแต่หมอก
ไม่จุดถ่ายรูปอ่ะมีจุดสวย